พลจะทำเตมากิครับ เตมากิเป็นรูปแบบหนึ่งของซูชินะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเขาก็จะจัดส่วนประกอบไว้นะครับ เวลาที่จะรับประทานก็เอาแผ่นสาหร่ายมาห่อกับส่วนประกอบต่างๆนะครับ ให้มีลักษณะเป็นกรวยครับ ซึ่งเตมากิที่พลจะทำในวันนี้มีกลิ่นอายของเป็ดปักกิ่ง โดยที่ว่าผมจะใช้เป็ดพะโล้ครับอย่างในช่วงสารทจีนนะครับ ผมเชื่อว่าเป็ดพะโล้เป็นของที่ทุกๆคนจะต้องมีติดบ้านอย่างแน่นอนนะครับ เพราะสำหรับคนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ในช่วงสารทจีนเราจะต้องเซ่นไหว้ ซึ่งการเซ่นไหว้เราจะต้องเซ่นไหว้ถึง 3 อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเซ่นไหว้วิญญาณเร่ร่อน เจ้าที่แล้วก็บรรพบุรุษครับ ในการเซ่นไหว้นะครับ ผมแนะนำว่าสิ่งที่เราจะซื้อมาประกอบเครื่องของการเซ่นไหว้เนี่ยควรจะเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและมีความหมายที่ดีครับ อย่างเป็ดพะโล้ที่พลใช้เนี่ยนะครับทำจากเป็ดเชอรี่ครับ เป็ดเชอรี่เนี่ยเขาจะเลี้ยงมาอย่างดี แล้วก็มีเนื้อค่อนข้างเยอะนุ่มครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับปรุงรสมากลมกล่อมเรียบร้อยแล้วครับ การที่เราเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลให้กับชีวิตของเราด้วยครับ ก็ซอยเป็นชิ้นสวยงามใส่จานไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพลจะทำซอสแบบง่ายๆอร่อยๆนะครับ โดยที่ว่าผมจะใช้น้ำเป็ดพะโล้ที่มากับตัวเป็ดเนี่ยแหละนะครับ มาปรุงเป็นซอสครับ ใส่ซอสลงไปในหม้อนะครับ ตามด้วยน้ำพริกเผาครับ เคี่ยวเขาประมาณ 1 นาที ให้เขาข้นขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ยกออกจากความร้อน ใส่ซอสฮอยซินลงไป ปรุงรสด้วยพริกป่นเล็กน้อยครับ เราหั่นสลายเป็นครึ่งลักษณะนี้นะครับ เวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ยครับ เราเสิร์ฟไปเป็นชุดๆนะครับ พร้อมกับข้าวซูชินะครับ นอกจากนั้นเราก็มีเป็ดพะโล้ของเราใช่ไหมครับ มีน้ำซอสที่เราทำไว้ มีแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ คนหั่นเป็นเส้นๆนะครับ มีต้นหอม มีพริกชี้ฟ้า มีขิงดองนะครับ เนี่ยครับ เสิร์ฟเป็นอย่างนี้เลยครับ เวลาที่เราต้องการรับประทานนะครับ เราก็เอาสาหร่ายขึ้นมาตักส่วนประกอบทุกอย่างม้วนเป็นคำๆลักษณะนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปก็พร้อมรับประทานเลยครับ และนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของซูชิที่พลนำมาฝากครับ กับซูชิเตมากิเป็ดปักกิ่งครับ